นอนกือปีนต้นไม้คุณผู้ชม มองเผินๆเหมือนไม่มีอะไรพิเศษ ดูความสูงของต้นไม้นี่ก็ไม่เท่าไหร่ เปรียบเทียบกับรั้วสังกะสีที่อยู่ข้างหลัง จะลองเข้าไปดูใกล้ๆ เอาหัวลง ขนาด จิ้งจกตุ๊กแก กิ้งกากระปอม หรือว่า บรรดางูเงี้ยวเขี้ยวขอต่างๆเนี่ย ยังไม่ทำได้ขนาดนี้เลย เต็มที่ก็วิ่งขึ้นวิ่งลงอ่ะคุณผู้ชม นี่อยู่ได้เป็นวันหน่อยฮะก็ถือว่า สาขาเขาเยอะด้วยโชว์ skill ขนาด <laughs> ขดเป็นตัวเลข สบาย คือ ไอตัวเล็กนี่ยังมีพอ ยังพอมี ซอกหลืบให้แอบบ้าง ตัวโตเนี่ยโอ้โหอยู่แบบชิวๆ คือ ขอสัมผัสหน่อยคือ เกลือ นอนนอนนอนกือนอนกือ ทักทายคุณผู้ชมหน่อย ขดก็ได้ด้วยเหรอ <laughs> หลับเหรอ จี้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  จี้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 อ้าว ตายแล้วมั้งเนี่ยอยู่ยังไงนะให้คนเขาแปลกใจนะเอาหัวลงนะ เออ ห้อยหัวลง เช้าแล้ว <laughs> เขาไม่ปวดขาเลยถึงขาเขาจะเยอะ อะ เราจะห้อยได้เท่าเขาหรือเปล่า กือปวดขาไหมหนู <laughs> รำคาญมึงเหลือเกินจอยจ้อย ไปที่ไปที่เอา ไต่โชว์นี่ โอ้สู้แรงโน้มถ่วงของโลกได้ขนาดนี้เลยเหรอ ขวดเป็นเลขอะไรกันเลยทีนะ โอเค เล็กๆน้อยๆจากช่องจอยจ้อยพุงกลมๆ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีเงินใช้เฮงๆรวยๆจากกือ